โมเมนต์นี้น่าเอ็นดูมาก เป๊ก เปรมณัชกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หลังได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรก สมการรอคอยมาอย่างยาวนาน หก ปีเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแล้ววันนี้ เตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันอย่างเต็มที่สำหรับเป๊ก เปรมณัชกับภรรยาสาวนิว นภัสสรที่เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องลูกคนแรกสำเร็จหลังจากรอคอยมานานหลายปี ทุ่มทุกวิธีเพื่อมีเบบีตัวน้อยเติมเต็มครอบครัว ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับและชาวเน็ตอย่างล้นหลาม ล่าสุดนิว นภัสสรได้ออกมาเผยคลิปวินาทีแห่งความตื้นตันใจ เผื่อสามีได้ฟังเสียงหัวใจของลูกครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท แบรนด์นิวเอ็น พร้อมเขียนแคปชั่นชวนอบอุ่นหัวใจว่า วันที่ได้ฟังเสียงหัวใจเล็กๆ กำลังเต้นข้างในนั้นความสุขมันทะลุออกมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปสโนเอเบบี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป๊ก เปรมณัชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิวนภัสสรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบวิกสเปรนยอง ภายในคลิปวิดีโอที่แม่นิวได้โพสต์ลงคือภาพของพ่อเป๊กที่กำลังปล่อยโฮ น้ำตาไหลเป็นทางด้วยความตื้นตันใจและดีใจที่ได้ยินเสียงหัวใจของลูก แถมพ่อเป๊กยังเข้ามาคอมเมนต์บอกภรรยาอีกด้วยว่า ก็ไม่คิดว่าจะโพสต์ลงนะแม่พ่อเขินเนอร์รักกกกอนอกเหนือจากคอมเมนต์ของพ่อเป๊กแล้ว ทางด้านชาวเน็ตบรรดาแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการบันเทิงก็ไม่ยอมแพ้เข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูคุณพ่อกันหมด สาดอีโมจิหัวใจรัวๆ แถมยังบอกเป็นเสียงเดียวกันอีกด้วยว่า ตื่นเต้นแทนคุณพ่อ อยากให้หลานออกมาลืมตาดูโลกแล้ว อาทิเช่น รัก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 อยากเจอหลานแล้ว พ่อพร้อมน้องก็มาบุญสัมพันธ์ ถ้าน้องคลอดออกมาคุณพ่อน่าจะห่วงน้องน่าดูรักที่สุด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 เลยค่ะ นับวันรอน้องออกมาสู่โลกที่สดใส เธอเป็นจุดอ่อนไหวของพ่อเจ้าเด็กน้อย ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พ่อ ไหลเป็นทางเลย อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ ผู้ชายแบบพี่เป๊กไม่ควรมีคนเดียวบนโลก เป็นต้น